การจัดการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โรงเรียนน่านปัญญานุกูล จังหวัดน่าน มีองค์ประกอบที่สำคัญ หก องค์ประกอบ ดังนี้ การเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุณลักษณะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพที่จำเป็น ประกอบด้วย ทักษะทางสังคม และการดำรงชีวิตประจำวัน ลักษณะพฤติกรรมด้านอาชีพ ลักษณะการตื่นตัวด้านอาชีพ ความสามารถด้านอาชีพ และความมุ่งมั่นเพียรพยายามในการปฏิบัติงาน การสร้างความตระหนักรู้ในอาชีพ Career Awareness ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การค้นหาอาชีพ Career Exploration มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การเตรียมตัวด้านอาชีพ Career Preparation มัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า การปรับตัวกับอาชีพ Career Assimilation มัธยมศึกษาปีที่ หก ระบบการจ้างงานแบบสนับสนุน Supported Employment แปด ขั้นตอน ก่อนการได้งานทำในช่วงที่นักเรียนกำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จะประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การประเมินความสามารถคนพิการ Assessment of Person with Disability สอง การจัดหาสถานที่ทำงาน Finding of Workplace สาม การประเมินสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน Assessment of Workplace Environment สี่ การจับคู่งานที่เหมาะสมกับคนพิการ Job Matching หลังการได้งานทำ ในช่วงที่นักเรียนกำลังเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จะประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนได้แก่ การสนับสนุนอย่างเข้มข้นในที่ทำงาน Intensive Support at the Workplace การประสานงาน เจรจา ข้อตกลงของการจ้างงาน Coordination on Employment Agreement การสนับสนุนแบบถอยห่างอย่างเป็นระบบ Support Feeding การติดตาม Follow up สิ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้มีงานทำและมีรายได้ระหว่างเรียนสู่การประกอบอาชีพที่ยั่งยืน
กลไกในการพัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ให้มีคุณภาพเต็มศักยภาพนั้น ต้องอาศัยการรวมพลัง ร่วมคิด ร่วมพัฒนาจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับโอกาสในการฝึกการทำงานในสถานประกอบการต่างๆ ตามความสามารถของตนเองนั้น เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเด็กๆเหล่านี้ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นทักษะงานอาชีพให้กับนักเรียน เป็นการปรับตัวเข้ากับอาชีพ โดยนักเรียนฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาเต็มรูปแบบ โดยมีครูผู้สอนงาน Job Coach เป็นผู้ดูแล กำกับ ติดตาม และฝึกทักษะการทำงาน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจกระบวนการทำงานของตนเอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ออกฝึกประสบการณ์งานอาชีพภายนอกสถานศึกษาจำนวน เก้า คน แปด สถานประกอบการ ดังนี้
ดิฉันมณีนุชรอบุญยรักษ์ค่ะ เป็นเจ้าของโรงแรมน้ำทองน่าน เราก็ประกอบกิจการคือโรงแรม แล้วก็จะมีส่วนใน ห้องซักรีด ทีก็จะมีหน้าที่รีดปลอกหมอน ผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัว ผ้าผ้าเช็ดตัว แล้วก็เก็บผ้าในแต่ละตึกค่ะ ช่วยพี่ยุทธ พี่ยุทธซึ่งรับผิดชอบที่ห้องผ้านี้นะคะ ทีช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ตั้งใจทำงานค่ะ มอบหมาย มอบหมายงานอะไรให้ทำน้องก็ทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ มีพัฒนาการที่ดีนะคะ แล้วก็นิสัยอะไรก็น่ารักค่ะ ถ้าน้องทีพร้อมที่จะทำงาน แล้วก็ยินดีค่ะ ที่จะรับน้องทีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมานหนองคำนะครับ เป็นเจ้าของร้านสเต็กร้านอาหารร้านข้าวขาหมู พอดีได้มีน้อง น้องแน็ก ได้มาฝึกงานที่ร้าน ก็ได้สอนน้องการในการจัดกล่องจัดอาหาร สอนในการประกอบอาหารนะครับ น้องก็มีนิสัยที่ว่ารื่นเริงทำงานดีขยันครับ
ดีเจ้า แม่จื่อแม่ไก่ จื่อร้านรัชดาวันคำปั้น อ่า ขายเกี่ยวกับของชำเจ้า แล้วก็ส่ง
การเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุณลักษณะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ จากการจัดการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โรงเรียนน่านปัญญานุกูลจังหวัดน่าน ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญ หก องค์ประกอบ ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ แต่ยังมีข้อเสนอแนะในองค์ประกอบที่ ห้า การปรับตัวกับอาชีพในนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ซึ่งยังขาดทักษะที่สำคัญ ซึ่งอาจส่งผลต่อการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนของนักเรียนในอนาคต โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญ ความจำเป็นดังกล่าว จึงมีความสนใจที่จะศึกษารูปแบบกิจกรรม บ้านฝึกทักษะชีวิต ที่ส่งผลต่อการจัดการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โรงเรียนน่านปัญญานุกูลจังหวัดน่าน เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษา เพื่อการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โรงเรียนน่านปัญญานุกูลจังหวัดน่าน โดยมุ่งหวังว่าเมื่อนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ได้ผ่านกระบวนการจากบ้านฝึกทักษะชีวิตไปแล้ว จะสามารถช่วยให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทางร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีทักษะในการช่วยเหลือตนเอง มีทักษะการทำงาน และสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน พึ่งพาตนเองได้ อยู่กับครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุข โดยโรงเรียนมีรูปแบบการจัดการศึกษาบ้านฝึกทักษะชีวิตดังนี้ หนึ่ง จัดกระบวนการเรียนรู้หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จะช่วยพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเอง เช่น ทักษะการรับประทานอาหาร ทักษะการแต่งกาย ทักษะการดูแลความสะอาดร่างกายและเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ของใช้ในชีวิตประจำวัน สอง กระบวนการเรียนรู้หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จะช่วยพัฒนาทักษะทางสังคม เช่น การควบคุมตนเองเมื่อมีความขัดแย้ง การอ่อนน้อมถ่อมตน การใช้บริการทางสาธารณะร่วมกับผู้อื่น สาม จัดกระบวนการเรียนรู้หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จะช่วยพัฒนาทักษะภาษาและการสื่อสาร เช่น การพูดคุยทักทายโต้ตอบ การเล่าเรื่องราวต่างๆ การบอกความต้องการหรือการตอบปฏิเสธ สี่ จัดกระบวนการเรียนรู้หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จะช่วยพัฒนาทักษะทางวิชาการ เช่น ความสามารถในการใช้เงิน การบอกวันเวลา การรู้จักค่าของจำนวน การอ่านป้ายเตือนหรือป้ายสัญลักษณ์ และการเขียนข้อมูลทั่วไปของตนเอง ห้า จัดกระบวนการเรียนรู้หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จะช่วยพัฒนาและปลูกฝังค่านิยม เจตคติ ลักษณะนิสัยที่จำเป็นต่อการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน ผู้ประกอบการ และการดำรงชีวิตในสังคม เช่น การตรงต่อเวลา ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข สิ่งเสพติด และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัจจัย และความต้องการเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมบ้านฝึกทักษะชีวิตของนักเรียน ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โรงเรียนน่านปัญญานุกูล จังหวัดน่าน สอง จัดทำคู่มือกิจกรรมบ้านฝึกทักษะชีวิต ตารางกิจวัตรประจำวัน แผนผังทักษะจำเป็นในการอยู่ในบ้านฝึกทักษะชีวิต สาม แต่งตั้งครูพี่เลี้ยงดูแลนักเรียนในบ้านฝึกทักษะชีวิต และคัดเลือกนักเรียนที่เข้าอยู่ในบ้านฝึกทักษะชีวิต สี่ สร้าง ปรับปรุงบ้านฝึกทักษะชีวิต ห้า จัดซื้อจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นสำหรับนักเรียนในบ้านฝึกทักษะชีวิต หก ให้นักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าไปอยู่ในบ้านฝึกทักษะชีวิต โดยมีครูพี่เลี้ยงดูแล เจ็ด ส่งเสริมอาชีพเพื่อให้มีรายได้ระหว่างเรียนและหลังสำเร็จการศึกษา สนับสนุนให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน โดยการจัดหาอุปกรณ์และพื้นที่ในการหารายได้ให้กับนักเรียน และสนับสนุนให้นักเรียนฝึกประสบการณ์ยังสถานประกอบการภายในและภายนอกโรงเรียน แปด มีคณะกรรมการนิเทศติดตามบ้านฝึกทักษะชีวิต จุดมุ่งหมายของกระบวนการบ้านฝึกทักษะชีวิตที่โรงเรียนได้ดำเนินการ จะส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน
เข้าไปเลย เออ ไอ้ผีบ้าผีบ้าผีบ้า เข้าไปเขาเลย ผีบ้าผีบ้าผีบ้า เออ เอาผีบ้าผีบ้าผีบ้า ไอ้เนี่ย เข้าไม่ได้เก๋
สวัสดีเจ้าโทรแจ้งเหตุเจ้า
สวัสดีครับนี่สถานีตำรวจภูธรภูเพียงกับผมสิบตำรวจเอกมนัสชัยเกตมารับสายครับ
พอดีว่าเกิดเหตุ พอดีคณะคณะที่น้องเข้าแถวมีอันคนไล่เข้ามาถึงโรงเรียนหนังยานุกูลเจ้า อ่า ถือ คุณครูบ่แน่ใจว่าถือมีดหรือว่าถือไม้นะคะ ถ้าเราคุณครูตอนนี้คุณครูป้าพานักเรียนมาลบที่อาคาร อนุบาลแล้วค่ะแต่ว่าคนไล่คนไล่ น่าจะมีมีดนะคะมาที่โรงเรียนหนังยานุกูลนะเจ้าเดี๋ยวคนนึง อ่า แต่หัวผมผมผมฟูฟูมากเลยอะค่ะแต่ ค่ะ คนไล่จะมีลักษณะของนั่นแหละค่ะน่าจะเป็นผู้ชายค่ะ เหมือนหัวหัวจะฟูฟูมาก ค่ะ ที่โรงเรียนน่าจะนุกูลนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณครูป้า ค่ะคุณครูป้านักเรียนมาลบที่อาคารอนุบาลแล้วค่ะแล้วอ่านักเรียนบางส่วนก็ขึ้นที่อาคารแล้วค่ะ
ครับผมรับทราบครับ ครับ สวัสดีครับ สองศูนย์ผู้ทงวสอง สองศูนย์ ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีชายคลุ้มคลั่งถือ อาวุธมีด สองศูนย์ทราบ ขอใช้ความระมัดระวังเด่น
ร้อยเวรสองศูนย์ทราบวยี่สิบห้าที่เกิดเหตุ
อย่าได้บุ๊บเลยเฮ้ย อย่า เออ ไอ้ตายแล้วเอ้ย เข้ามา เข้ามา ไอ้เข้ามา เอาเนี่ย เอาเฮ้ยพอแล้วผู้ใหญ่ กูหิวข้าวอ่ะ พอแล้วผู้ใหญ่ เออมึงไปไหนอ่ะ เออมึงไปไหนอ่ะเออ เออ เอ้ยเอ้ย
เรากำลังสบาย
พอแล้วผู้ใหญ่ กูเป็นใครอ่ะ ไม่พอใจอะไรเอามากู
<laughs>
กูมีปัญญาใจเหรอเว้ย ตังกูมีเต็มกระเป๋าเลย เออ มันเป็นไงเออ มึงมีปัญญาเหรอเว้ยตังกูเต็มกระเป๋าเนี่ย นี่นะ ไปไหนกันวะ ฮะ ฮะ อ่าเอาลูกกูไปอ่ะ เอาลูกกูมา ลูกกูมีปัญญาเลี้ยงเอาไว้ ตำรวจตำรวจจะมาสู้กูได้นะ ไปนะคุณไปมาสู้กูเลยนะ เฮ้ยจำรวจนะ แจ็คเป็นเพื่อน เอาน้องวางอาวุธมีลูกมีดเอาไว้มีดนะ ใจเย็นใจเย็นวางอาวุธวางอาวุธก่อนวางหาพ่ออย่างเงี้ย นี่ อย่าเลยอย่าเลย เอ้ย ไอ้บอกมาผมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป ไปมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไว้ตัว เอ้ยเอ้ยตัว อย่าเลยอย่าเลย เอ้ย ไอ้กูก็เชี่ยคอมาแล้วนะ เอ้ย ยังไปโอ้กันน้องปะ โอ้โห ห้องเมียกูมา เอามาโอเค ไป เฮ้ยวางมีดวางเว้ย โอ้ย ตำรวจทำแกประชาชน เฮ้ยว่ามาเนี่ยเพชรแล้วแกประชาชน เอาข้าวเบอร์กูกิน กูหิวข้าว
นั่งลุกลุกไป กรรมการประสานกู้ชีพกู้ภัยแจ้งนำตัวผู้ป่วยจิตเวชส่งโรงพยาบาลกัน
เข้ามาในโรงเรียน
กูหิวข้าว
ตำรวจกำลังระงับเหตุอยู่ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ นักเรียนเราก็ปลอดภัยตรงนี้แต่ได้ห้ามมาพักผ่อน ค่ะเราจะรายงานให้ฟัง เป็นระยะระยะ
ไปหลัง วันนี้ต้องเปิดแล้ว โอเค ไปเข้าไป ไปไปไป
แล้วนะคะนับจำนวนนักเรียนครบแล้วให้นั่งก่อนนะคะ